ของทางสื่อประชาไทนะคะได้รายงานบอกว่า ขอนำมาสรุปนะคะถึง วาทะของ3 สวในการแบกเจ้าหรือว่าเป็นนายแบก อ้างเหตุในการสกัดพิธานะคะเรามาสรุปกันนิดหนึ่ง เขาบอกว่าสรุปวาทะเด็ดนะคะของ3 สวก็คือคำนูณเสรีแล้วก็สมชายในการต่อต้านพิธานะคะอ้างว่าทำการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เขาบอกว่าสวนะคะได้ร่วมกันแบกเจ้าอ้างเหตุในการสกัดพิธาไม่ให้เข้าเป็นนายกรัฐมนตรี คนแรกนะคะสวคำนูณอ้างว่ามีการแก้มาตรา 112 แล้วจะกระทบถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ความมั่นคง โดยสวคำนูณได้บอกว่าผมเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ และสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยเลยติดใจก็คือประเด็นในเรื่องของนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเวลาที่ผมพูด ขออภัยนะคะซึ่งเวลาที่ผมพูดถึงการแก้ไขมาตรา 112 ขอให้เข้าใจได้ว่าเป็นการแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทาง ของพรรคก้าวไกลที่ได้ใช้การรณรงค์ การหาเสียงเลือกตั้งแล้วก็เป็นนโยบายที่มีฐานมาจากร่าง พระราชบัญญัติที่ได้เคยเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในปี 64 คำนูณสิทธิสมานเป็นสวแต่งตั้งอภิปรายไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลโดยระบุว่ามีข้อเสนอแก้ไขครั้งนี้เนี่ยมีลักษณะ 3 ประการดังต่อไปนี้ก็คือ 1. กระทบต่อรัฐนะคะแล้วก็ละเมิดองค์พระมหากษัตริย์ ขัดกับมาตรา 6 ว่าด้วยองค์พระมหากษัตริย์นั้นทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะทำการฟ้องร้องใดๆทางใดไม่ได้เลย 2. เสมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลังเพื่อลดความคุ้มครองสถาบัน 3. เสมือนกับเป็นการนิรโทษกรรมจำเลยในคดีมาตรา 112 ทั้งหมดเลย เพราะร่างที่เสนอต่อสภานั้นไม่มีบทเฉพาะกาล ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันที แล้วก็บอกว่า keyword หรือว่าคำสำคัญของการแก้มาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นมีอยู่ 6 คำ ก็คือย้ายหมวด ลดโทษ ยกเว้นความผิด ยกเว้นโทษ ให้เป็นคดีที่ยอมความได้และจำกัดผู้ร้องทุกข์ นะคะแล้วก็ บอกว่าเนี่ยมันเป็นความผิด ที่ เป็นความมั่นคงของรัฐ แล้วก็ยังเป็นความผิดในระนาบบุคคลธรรมดา เป็นการกระทบสถาบันอย่างใหญ่หลวง และสวนั้นจำเป็นต้องคัดค้าน จากความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐ ย้ายมาเป็นความผิดในระนาบบุคคลธรรมดา แล้วท่านก็เอาหลักการของการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดามาใช้กับพระมหากษัตริย์ ซึ่งมันไม่ใช่หลักการของรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ในปี 2475 เป็นต้นมา ท่านเนี่ยนำเอาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความมั่นคงของรัฐ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับระบอบความปกครอง การปกครองอะนะ ของประเทศนี้ลงมาเปรียบเทียบกันกับบุคคลธรรมดา และท่านก็ใช้มาตรฐานเดียวกันไปจับซะด้วยซ้ำ การทำลงไว้ซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ คุ้มครองฐานะ อันเป็นที่เคารพสักการะขององค์พระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่เปรียบเทียบ เท่ากับที่เป็นมาตั้งแต่ 10 ธันวา 2475 มิให้มีการกระทบหรือว่าลดทอนลงไป ถือว่าเป็นภารกิจ ที่สำคัญประการหนึ่ง ของสวในปัจจุบันนี้ ต่อมานะคะ สวสมชาย กังวลว่าการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ย ก็ น่าจะมีปัญหา แล้วก็บอกว่าอย่าอ้างเสียงข้างมากมากดดันสว เขาบอกว่าขอจวกมวลชนอวตารทั้งหลายพยายามมาบีบบังคับมาบูลลี่ ให้สวนั้นจะต้องเลือกนายกตามเสียง ข้างมาก แล้วก็ย้ำว่า 272 ผ่านคำถามพ่วงประชามติ อีกทั้งยังเป็นปรากฏ ความพยายาม ในการแก้ไขมาตรา 112 แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ ไปขุดไปบูลลี่ไปใช้สภาวะแวดล้อมต่างๆที่ท่าน ปลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าทำการเปิดสวิตช์ พวกผมก็โดนครับ เหมือนที่ท่านคำนูณและท่านสมาชิกอื่นๆโดนทุกคนเลยสสสวทุกรูปแบบผมไม่อนุญาต ขอให้นะ ผมขออนุญาตไม่พูดถึง เรื่องวิชามารต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งครอบครัวตัวบุคคลสภาพแวดล้อม แต่พวกผมเนี่ย 250 คนยืนยัน ได้เลยว่า สมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดที่ได้รับการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งสวเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ยืนยันว่าคนที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างสมบูรณ์เนี่ย แม้ว่าจะมีมาจากการสรรหา เฮ้ย งงไหม ย้อนแย้งในตัวเอง ตัวเองเนี่ยยอมรับว่ามาจากการสรรหา แต่บอกว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย เฮ้ย มันสรรหา มันล็อกมาแล้ว มันจิ้มมา แล้วมันจะมาจากประชาชนได้ยังไงวะ แต่มีสิทธิในการลงคะแนนเสียงเช่นเดียวกันกับสสจากการเลือกตั้ง แม้ว่าเราจะมาจากการสรรหาและแม้ว่าเราจะมาจากการเลือกตั้งเพียงแค่บางส่วน และสรรหาครึ่งหนึ่ง แต่การทำหน้าที่ในวันนี้ของสว ในฐานะของสมาชิกรัฐสภา ก็จะกระทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ และคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ โดยระบุว่าเลือกอ้างขออภัยนะคะเลือก ไม่ใช่เลือกสิเลิกอ้าง เสียงข้างมากสักทีนะคะไอ้14 ล้านเสียงเนี่ย แล้วก็มาบังคับมากดดัน คนทั้งประเทศว่าจะต้องมาเปิดสวิตช์สว มาเห็นด้วยห้ามเห็นด้วยกับคนคนอื่นยกเว้นพิธาแบบเนี้ยมันผิดหลักประชาธิปไตยมันเป็นเผด็จการ เขาบอกว่าต้องเลิกในการอ้างเสียงข้างมากสักที อย่ามาคิดว่าประเทศเนี่ยทั้งประเทศจะต้องเห็นด้วย แบบนั้นเนี่ยมันผิดหลักการประชาธิปไตย แต่เป็นเผด็จการชัดๆนั่น เขาดันบอกว่าประชาธิปไตยในการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเผด็จการ เรากำลังก้าวเข้าสู่การเมืองที่เราอยากเห็นประชาธิปไตยรุ่นใหม่ เราอยากเห็นความสงบเราอยากเดินเข้าสู่ครรลองประชาธิปไตย อย่าใช้สังคมเนี่ยมากดทับอย่าใช้ประชาธิปไตยแบบฟุ่มเฟือย หรือ เลือกที่จะ ต้องเป็นพวกข้าเท่านั้นถึงจะถูก ถ้ามีการเลือกพวกเองเนี่ยถือว่าผิดแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตย ถ้าจะเลือกแบบเดินสุดโต่ง สร้างลัทธิสุดโต่ง ครอบงำเยาวชน ผมเนี่ยในฐานะของสมาชิกรัฐสภา พิจารณาเห็นแล้วว่านายพิธานั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี โอ้โหคือเราฟังความคิดแล้วแม่งประหลาดมากอะ่ะ คือกล้าพูดออกมาได้ยังไง ต่อมานะคะสวเสรีมีการอ้างถึง มาตรา 112 ในการหนุนม็อบล้มล้างเขาบอกคุณพิธาเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก ไม่สมควรแก่การดำรงตำแหน่ง เสรีสุวรรณภานนท์นะคะบอกว่าตนเนี่ยได้ให้ความเคารพประชาชนแต่สวเนี่ยแยกเสียงกับเสียงของประชาชนตนเนี่ยกลัวประชาชนจะไม่เข้าใจสว เพราะต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศสถาบันกษัตริย์ด้วยแล้วก็เป็นภารกิจที่สำคัญไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งอะไรเลย บอกว่าแต่เราก็ถูกกล่าวในถ้อยคำที่รุนแรงมาโดยตลอดเลย ถามว่าเราไม่ให้ความเคารพประชาชนหรือ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศให้ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเราเนี่ยก็ให้ความเคารพ แล้วก็ทำหน้าที่สว แล้วก็แยกเสียงส่วน พี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเสียงให้กับสสแต่พรรคเนี่ยเข้ามาทำงาน ซึ่งเป็นส่วนนั้นมันก็จบไปแล้ว ประชาชนเนี่ยเลือกแล้วว่าพรรคไหนได้คะแนนเท่าไหร่ เลือกตั้งมีสสมาเท่าไหร่ แต่การทำหน้าที่ในรัฐสภาแห่งนี้ เป็นกระบวนการอีกอย่างหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้เป็นหลักการสำคัญ ว่าบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกนั้นจะต้องไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติเอาไว้ โดยผู้สื่อข่าวได้ถามว่า ผมเนี่ยไม่กลัวเสีย หมายถึงว่าไม่กลัวเสียชื่อ หรือว่าไม่กลัวเสียงของพี่น้องประชาชนที่จะมาถล่มผมที่อยู่นอกสภาหรอ ซึ่งมันมีเสียงสนับสนุนของคุณพิธาเป็นนายกเนี่ย ก็ต้องตอบว่าผมเนี่ยกลัวประชาชนครับ ผมเนี่ยกลัวมากเลยนะ กลัวว่าท่านเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าสวเนี่ยไม่ให้ความเคารพ ไม่ให้ความเกรงใจเสียงของประชาชน แต่ด้วยความเกรงกลัวเสียงประชาชนเหล่านั้นเนี่ย เราก็ต้องคำนึงถึงการทำหน้าที่วุฒิสภาของเรานี้ด้วยนะ ต้องทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศ รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ แล้วก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ยได้ 14 ล้านเสียงที่เหลือเนี่ยเป็นของพรรคการเมืองอื่น อย่าเอามารวมกัน แล้วก็มายกผลประโยชน์ให้กับก้าวไกลอย่างเดียว เสียงที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกมานะ คนเนี่ยต้องเลือกตนเนี่ยต้องเลือกตามรัฐธรรมนูญนะ ที่กำหนดลักษณะของการห้ามในเรื่องของการถือหุ้นสื่อเอาไว้ ผู้นำเนี่ยจะต้องไม่ลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันโดยเฉพาะมาตรา 112 สวทั้งหมดเนี่ยอยู่ท่ามกลางคำด่า เพราะเราเนี่ยจะต้องปกป้องบ้านเมือง มีการสอนเยาวชนให้กระทำความผิดจับจ้วงสถาบัน ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมามีการปลุกปั่นให้ปฏิรูปสถาบันแล้วก็กระบวนการอื่น ให้ร้ายด่าทอปรากฏชัดเจนมาก ว่าสิ่งนี้คือการล้มล้าง มีการไปสนับสนุนให้เด็กเยาวชนประชาชนคนทั้งหลาย กระทำแต่เรื่องละเมิดสถาบัน ปรากฏอยู่เป็นคดีอย่างมากมายเลย จะเห็นได้ไงว่าท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้สนับสนุน เห็นได้ครับท่านประธาน เพราะว่ามันเป็นปรากฏ มันปรากฏออกมาเป็นประวัติศาสตร์เลย เป็นบันทึกอยู่ในคลิปวิดีโอทั้งหลายมากมายในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ นี่ก็เป็น 3 คนนะคะที่เรานำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางสื่อประชาไทด้วยนะคะ ที่ได้นำมารายงานให้เราฟัง ก็ชัดเจนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์